ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษยิ่งกว่าพิเศษอีกดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับนะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า ออกรถแค่ยี่สิบบาทนะครับฟรีค่าประกันค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทยนะครับแล้วก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับผมเอาเข้าศูนย์บริการชั้นนำทุกคันนะครับมารถแจ๊สนี่ปีห้าเก้าตัว V นะครับรถลูกค้าตีเทิร์นผมผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะครับออกรถแค่ยี่สิบบาทนะครับแถมประกันชั้นหนึ่งให้ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะ นะผ่อนแค่ เจ็ดพัน คันนี้เป็นตัว V นะครับถ้าสมมติว่าลูกค้าเดี๋ยวผมแถมประกันชั้นหนึ่งให้เดี๋ยวแถมจอ Android พร้อมกล้องถอยหลังให้อีกมาใครที่ดูไลฟ์สดนี้หรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะผมแถมนี้เลยพี่แคปหน้าจอที่ผมพูดเลยนะครับแล้วก็แจ้งที่สาขาการขายหรือว่าแอดมินเลย เอาแบบที่พี่บอกนะครับก็มีจอ Android พร้อมกล้องถอยหลังแล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งให้นะครับพี่ได้สองอย่างเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดหรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยางแนวเดิมนะครับยางอะไหล่ไม่เคยลงดินกาวเดิมนะครับซื้อรถเวลาซื้อรถเก๋งนะแนะนำให้เปิดซุ้มยางอะไหล่ด้วยแล้วก็ดูพวกกาวพวกยาแนวอย่าไปถ้ามันมีสีรวยมันมันสังเกตเห็นเลยมันจะไม่เหมือนกาวโรงงานนะครับทำไงก็ไม่เหมือนนี่แก้มแก้มก็ไม่ขยับนะครับสวยเลยผมไฟผมขัดให้แล้วนะครับสวยมากนะครับคันหน้าเดิมนะครับคันหน้าเดิมๆเลย นี่ เครื่องพันห้าเป็นรถที่แบบผมบอกเลยนะราคาไม่ลงนะครับ Honda Jazz ราคาไม่ลงนะพี่มันจะเหมือน Honda Freed นะครับที่ราคาไม่ลงเลยเพราะมีแต่คนหานะครับได้เครื่องพันห้าได้รถห้าประตูด้วยรถอเนกประสงค์นะครับครับผมมาผมมีให้สามคันนะครับมีให้สามคันเลยนะครับ นะอันนี้อีกคันหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะครับเป็นตัวเป็นตัวเชงแล้วนะครับปีสองพันสิบแปดนะครับนี่ พี่สังเกตกระจังหน้านะครับดีๆ นะครับกระจังหน้าและคันนี้ไม่น้อยมากวิ่ง ห้าหมื่น โลนะครับตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายนะครับได้สเกิร์ตนะครับแล้วก็ได้แม็กมันดูโลนะครับลูกค้าออกจากศูนย์ให้ใส่แม็กให้เลยนะครับ นี่สกงสเกิร์ตรอบคันนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับเช็คประวัติได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยปีสองพันสิบแปดภายในสดมาก พี่ฮิมคันเมื่อกี้พี่ยังแถมจอ Android แล้วคันนี้จะไม่แถมหรอแถมให้ครับมาพี่ใครดูไลฟ์สดนี้หรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับออกรถยี่สิบบาทพี่ได้ประกันชั้นหนึ่งนะยังไม่พอมีจอ Android ให้ด้วยพร้อมกล้องถอยหลังแค่จอ Android พี่ไปติดเองก็ เก้าพัน หมื่นแล้วนะแล้วประกันชั้นหนึ่งพี่ก็เกือบ สองหมื่น แล้วนะพี่ได้สุดๆเลยนะครับมา คันนี้ได้ไหมห้าหมื่นโลเองนะสวยมากๆรถผมเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับท่านใดที่มองหารถเก๋งรถกระบะรถตู้นะฮะมาเถอะพี่ได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดของทุกสถาบันการเงินและที่สำคัญนะ บอกเลย ว่าได้รถสวยกลับบ้านแน่นอน มา เปิดแล้วเหรอ
ไปเลยครับผม
มาสวัสดีครับสวัสดีครับมา เดี๋ยวเรามาทำการตรวจรถนะครับ วันนี้มีไลน์แจ๊สนะครับมีไลน์แจ๊สระหว่างเราเดินไปไลฟ์นะครับผมจะตรวจรถไปด้วยนะครับเพราะรถ มารับ ขึ้นเทรลเลอร์นะครับขึ้นเทรลเลอร์ไปสาขาเชียงรายนะครับขนรถไปประมาณ แปดเก้า คันนะครับใส่เทรลเลอร์ไปเลยนะครับอันนี้ ไปรถที่สามที่สี่นะครับผมลูกค้าเชียงรายนะครับรอชมรถสวยๆที่สาขาเชียงรายได้เลยนะครับพร้อมเงื่อนไขพิเศษทุกสถาบันการเงินนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับพร้อมโปรโมชั่นสุดฮอตของเราออกรถแค่สามบาทนะครับนะ รถสวยๆอย่างนั้นนะครับมียาริสด้วยนะครับผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับนี่สวยๆเลยนะครับ อ่าสวยมากมีมาด้าสองนะครับ รถนี้เข้าไปจะมีมาด้าสองนะครับแม็กใหม่ยางใหม่นะผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทได้หน้าใหม่แล้วนะครับ นะครับ นี่อันนี้ยาริสเอทีฟนะครับ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะครับเป็นตัว S ตัวท็อปสุดเลยนะครับ สวยมากอ่ะ สวยมาก นี่สวยมากนะครับ แล้วก็มีไททันนะครับ ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะได้หน้าใหม่แล้วผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับดอกเบี้ยเราถูกมากออกรถแค่ยี่สิบบาทนะครับจบทุกอย่างเลยนะครับนี่หน้าใหม่นะครับกระบะก็มีนะครับ อ่ะ แล้วก็ มีนิสสันนาวาร่าด้วยนะครับสวยๆเลยนะครับผ่อนแค่ หกเจ็ดพัน เองนะครับ เอ็น พี สามร้อยนะครับรถสวยมากนะครับ อันนี้ขึ้นเป็นสาขาเชียงรายนะครับผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทออกรถแค่ยี่สิบบาทนะครับ นี่
อยู่เชียงใหม่ก็ซื้อได้ใช่ไหมครับ
เชียงใหม่ก็ซื้อได้ซื้อได้ทั่วประเทศนะครับไม่ใช่ไปเชียงรายแล้วเชียงคนเชียงใหม่ซื้อไม่ได้ไม่ใช่นะครับซื้อได้ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับบริการส่งให้ถึงที่นะครับแต่เราจะย้ายไปจอดโชว์ที่สาขาเชียงรายเฉยนะครับแล้วก็เรียนเชิญ ลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดพื้นที่เชียงรายหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับพะเยาแพร่น่านนะครับไปแวะชมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมี grand opening นะครับตอนนี้เราแต่เราเปิดให้บริการแล้วนะขายได้สามคันนะครับลูกค้ารอรับรถนะครับนะเพิ่งเปิดเลยเพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียวเองนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ความไว้วางใจมากๆนะนี่ X Series นะครับรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับแต่เราย้ายไปขึ้นไปเชียงรายนะครับนะ X Series ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดแปดพัน ได้ X Series นะครับ ปีหกสิบเครื่อง Blue Power สวยๆเลยแล้วก็มี City นะครับ City เข้าไปอีกคันนะครับ City เข้าไปอีกคัน อ่า อันนี้ขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยนะครับ คือลูกค้าที่นู่นนะครับเซ็นสัญญาอนุมัติรับรถได้เลยนะครับ ลูกค้าที่นู่นนะครับเซ็นสัญญารับรถได้เลยนะครับ อันนี้ไปด้วยปะ อ๋อนี่ก็ไปด้วยนะครับนี่ วี วีโก้หน้าแชมป์นะครับผ่อนถูกๆนะครับผ่อนแค่ หกพัน นะครับนี่สวยๆเลยรถสวยมากพี่หน้าแชมป์แล้วหรือว่าใครอยากหากระบะถูกๆนะครับไม่อยากเป็นหนี้ซื้อสดก็ได้นะครับนะอ่าสวย
พี่ครับ grand opening วันไหนครับ
ก็
มีได้เลิกหรือยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำหนดวันอีกทีนะครับแต่พยายามจะให้ได้ภายในเดือนนี้นะครับ
เดือนนี้ใช่ไหมครับ
พยายามให้ได้เดือนนี้นะฮะ grand opening
มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมครับ
ตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษยิ่งกว่าพิเศษอีกดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับนะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า ออกรถแค่ยี่สิบบาทนะครับฟรีค่าประกันค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทยนะครับแล้วก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับผมเอาเข้าศูนย์บริการชั้นนำทุกคันนะครับ อีซูเข้าศูนย์อีซูโตโยเข้าศูนย์โตโยมาด้าเข้าศูนย์มาด้านะครับมีใบเสร็จโชว์ให้ดูทุกคันนะครับอ่านี่มา
สาขาเชียงรายอยู่แถวไหนครับพี่
สาขาเชียงราย
อ่า อันนี้ผมถามเอง
สาขาเชียงรายอยู่เส้นบายพาสครับทางไปสนามบินนะครับ
<laughs> อืม
นะ แยก แยกอะไรนะกุลพันธ์วิวอ่าแยกสนามกีฬานะครับเขาเรียกว่าแยกสนามกีฬานะครับ รู้สึกว่าตรงเส้นนั้นจะมีเต็นท์เดียวเลยนะครับนะที่เป็นเต็นท์ใหม่ๆเลยนะครับ
อืม นั่นคือเอ
อ่ะ
เค ค่ะ
ใช่ครับสาขาเชียงรายนะฮะอ่ะเป็นสาขา เชียงรายนะครับสาขาเชียงราย มารถแจ๊สนี่ปีห้าเก้าตัว V นะครับรถลูกค้าตีเทิร์นผมผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะครับออกรถแค่ยี่สิบบาทนะครับแถมประกันชั้นหนึ่งให้ฟรีค่าจัดค่าโอนสีเทาดำนะครับสีเทาดำสวยๆเลยนะครับ นี่
คนดูไลฟ์สิบแปดคนด้วยนะครับ
วันนี้วันเสาร์นะครับเอ้ยวันนี้วันเสาร์เนาะ
ใช่ครับอาจารย์
นะครับเราเปิดให้บริการเป็นปกตินะครับ สวยงามมากนะครับภายนงภายในสดสวยนะครับ นี่ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะ นะผ่อนแค่ เจ็ดพัน คันนี้เป็นตัว V นะครับถ้าสมมติว่าลูกค้าเดี๋ยวผมแถมประกันชั้นหนึ่งให้เดี๋ยวแถมจอ Android พร้อมกล้องถอยหลังให้อีกมาใครที่ดูไลฟ์สดนี้หรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะผมแถมนี้เลยพี่แคปหน้าจอที่ผมพูดเลยนะครับแล้วก็แจ้งที่สาขาการขายหรือว่าแอดมินเลย เอาแบบที่พิมพ์บอกนะครับก็มีจอ Android พร้อมกล้องถอยหลังแล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งให้นะครับพี่ได้สองอย่างเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดหรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับภายนงภายในสะอาดนะครับเรียบร้อยนะครับ ออกรถแค่ยี่สิบบาทนะครับผ่อนแค่ เจ็ดพัน นะครับผ่อนแค่ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ต้นๆนี่ ตัวนี้ปีสองพันสิบหกนะครับจดทะเบียนปีสองพันสิบหกนะครับ อ่า ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ อาร์คเอิร์กตะคงตะเข็บเดิมหมดนะครับหัวนงหัวนอกสวย
สวยๆอีกแล้วค่ะจากคุณเหมยนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่เหมยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่เหมยใช้เยอะเลยนะครับพี่เหมย นะฮะนี่ รางน้ำเดิมหมดนะครับมีถาดให้ด้วย นะครับ มีถาดให้ด้วย นะฮะ ยางแนวเดิมนะครับยางไหลไม่เคยลงดินกาวเดิมนะครับซื้อรถเวลาซื้อรถเก๋งนะแนะนำให้เปิดซุ้มยางอะไหล่ด้วยแล้วก็ดูพวกกาวพวกยาแนวอย่าไปถ้ามันมีสีรวยมันมันสังเกตเห็นเลยมันจะไม่เหมือนกาวโรงงานนะครับทำไงก็ไม่เหมือนนะครับเส้นฝาท้ายต้องเดิมๆนะครับเอาเล็บจิกได้นะครับ นี่ต้องเป็นรอยนิดนึงนะครับการเดินเส้นมีสองแบบนะครับมีสีโป๊เดินเส้นซิลิโคนเดินเส้นถ้าสีโป๊เดินเส้นก็คือแข็งโป๊กเลย จิกยังไงก็ไม่เป็นรอยนะครับหรือว่าซิลิโคนเดินเส้นจะนิ่มยุบๆ นี่อ่า แผงประตูสวยๆนะครับ ซอกเซิร์กเดิม นะครับ ตัวนี้เป็นตัว V นะครับเป็นตัว Push Start ผมขายแค่สี่สามห้านะพี่นะขายแค่สี่สามห้าแถมประกันชั้นหนึ่งให้แถมจอ Android พร้อมกล้องถอยหลังให้นะครับ นี่นะฮะเป็น push start นะครับ รถผมไม่แท้ทุกคันนะครับแสนโลนะครับแสนคือแสนนะครับ แสนคือแสนนะครับแสนหนึ่งหมื่นนะครับใช่ไหมแสนหนึ่งหมื่นใช่ครับแสนหนึ่งหมื่น
ใช่ครับแสนหนึ่งครับผม
นะครับ นี่สวยมาก นะครับ
ใหม่มากครับ
วิ่งแสนนะครับแต่ภายในสวยมากนะครับแต่ก็ตามปีนะถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับนะครับถือว่าตาม ตามปีวิ่งไม่เยอะคู่มือ book service กุญแจสำรองต้องครบนะครับที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยแล้วรถเข้าศูนย์ทุกระยะด้วยนะครับ นี่สังเกตจากใบแขวนได้นะครับเข้าศูนย์ Honda ทุกระยะเลย นะครับ ปีผลิตปี สิบห้าจุดสิบหก นะครับ นี่นะฮะเข้าศูนย์ นะครับ
คือเป็นรถที่ออกปีสิบห้าใช่ไหมครับแต่ว่าลูกค้า
ปีผลิตเฉยๆครับ
อ๋อ
ครับผม นะครับ
มีเฉยๆนะครับ
นี่เพดงเพดานสวยนะครับ สะอาดนะเพดานสะอาดเลยแหละนะครับสะอาดเลย อุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับไม่มีแตกหักนะครับไอ้พวกเนี้ยชอบหักนะครับซื้อรถมือสองต้องตรวจดีๆนะครับของที่นี่ถ้าสมมติหักนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ
รถสวยไมล์น้อยมากๆค่ะจากคุณค่ายนะครับ
สวย ขอบคุณมากครับมามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าปะ เราเปิดทุกวันนะฮะเสาร์อาทิตย์เราก็เปิดนะครับ สาขาเชียงรายเราก็เปิดทุกวันนะครับ โปรออกรถโปรออกรถยี่สิบบาทยังมีอยู่ไหมคะมาเลยครับพี่ฝ้ายครับ มาเลยนะครับเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับมีตลอดนะครับช่วงนี้เราแคมเปญโปรซาวบาทนะครับต้อนรับสาขาใหม่นะครับนะ เข้ามาเลยนะครับเข้ามาได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะฮะ นี่สวยมากขนนงขนน็อตไม่มีขยับนะครับสันเสริญคมนะครับนี่ไม่มีรอยบิดนะครับ ฉนวนความร้อนของเดิมนะครับ เส้นเส้นเดิมหมดนะครับติ๊กเกอร์อยู่ครบ แล้วก็ Honda จะมีติ๊กเกอร์เลขรถถังนะครับบาร์โค้ดนะครับอยู่ครบหมด นี่แก้มแก้มก็ไม่ขยับนะครับสวยเลยผมไฟผมขัดให้แล้วนะครับสวยมากนะครับคันหน้าเดิมนะครับคันหน้าเดิมๆเลย นี่ เครื่องพันห้าเป็นรถที่แบบผมบอกเลยนะราคาไม่ลงนะครับ HONDA Jazz ราคาไม่ลงนะพี่มันจะเหมือน Honda Freed นะครับที่ราคาไม่ลงเลยเพราะมีแต่คนหานะครับได้เครื่องพันห้าได้รถห้าประตูด้วยรถอเนกประสงค์นะครับครับผมมาผมมีให้สามคันนะครับมีให้สามคันเลยนะครับ มา
อายุงานกี่เดือนถึงจะออกรถได้คะ
ผ่านโปรออกได้เลยครับผ่านโปรออกได้เลยแต่ถ้าสมมติว่าพี่ทำงานต่อเนื่องแล้วเพิ่งทำงานที่ใหม่และสายอาชีพเดียวกันก็ออกได้นะครับอ่าอาชีพเดียวกันก็ออกได้นะอายุสิบเก้า ใช้ชื่อออกได้แล้วแต่พ่อแม่ต้องค้ำ นะครับได้หมดนะครับ นี่ คือพี่ ไม่ต้องสงสัยหรือว่าเป็นกังวลเอ๊ะมันจะออกได้หรือเปล่าพี่ทักมาเลยทุกปัญหามีทางออกถ้ามา เอ เค คา นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับนี่ นะอันนี้อีกคันหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะครับเป็นตัวเป็นตัวเชงแล้วนะครับปีสองพันสิบแปดนะครับนี่พี่สังเกตกระจังหน้านะครับดีๆนะครับกระจังหน้าและคันนี้ไม่น้อยมากวิ่ง ห้าหมื่น โลนะครับตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายนะครับได้สเกิร์ตนะครับแล้วก็ได้แม็กมันดูโรนะครับลูกค้าออกจากศูนย์ให้ใส่แม็กให้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว S นะครับเป็นตัว S นะครับ รถเชียงใหม่มือเดียวรถสวยมากวิ่ง ห้าหมื่น โลนะครับรถสวยมากๆนะครับ สีเทาดำด้วยนะครับ สังเกตดีนะครับเป็นหน้าใหม่แล้วนะครับปีสองพันสิบแปดนะครับกระจังหน้ามันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าตัวหน้าเชง
คอมเมนต์นะครับรับเงินสดออกรถได้ไหมคะ
ตัวนี้ผ่อนแค่ เจ็ดพันหกร้อย นะครับรับเงินสดออกรถได้พี่ออกรถได้คือแต่ถ้าถ้ามีเครดิตได้ฟรีดาวน์แน่นอนแต่ถ้าไม่มีเครดิต บางคันได้ฟรีดาวน์บางคันต้องดาวน์อ่าคุยกันก่อนเลยนะครับนะ แต่ขอคืออย่างนี้รับสดอ่ะคือ ขอให้พี่ทำงานจริงอย่าไปปลอมแปลงเอกสารนะผมแนะนำเลยถ้าใครทำให้พี่อย่าทำนะเวลาตรวจสอบได้แล้วแบบแบงค์เขาจับได้คนที่ซวยคือลูกค้านะผมบอกเลยจะโดนแบ็คลิสทางทุกสถาบันการเงินตอนนี้เขาลิงก์หากันหมด มาเอค่ะขอให้พี่ทำงานจริงเถอะบัตรประชาชนใบเดียวผมก็ทำให้ออกมาแล้วนะครับอ่า นี่ สวยมาก สวยมากนะครับ นี่สกงสเกิร์ตรอบคันนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับเช็คประวัติได้รถเชียงใหม่มือเดียวด้วยปี สองพันสิบแปด ภายในสดมาก พี่ฮิมคันเมื่อกี้พี่ยังแถมจอ Android แล้วคันนี้จะไม่แถมหรอแถมให้ครับมาพี่ใครดูไลฟ์สดนี้หรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับออกรถยี่สิบบาทพี่ได้ประกันชั้นหนึ่งนะยังไม่พอมีจอ Android ให้ด้วยพร้อมกล้องถอยหลังแค่จอ Android พี่ไปติดเองก็ เก้าพัน หมื่นแล้วนะแล้วประกันชั้นหนึ่งพี่ก็เกือบ สองหมื่น แล้วนะพี่ได้สุดๆเลยนะครับมารถแรกแจกแถมอย่างเดียวนะครับ พี่ตีซ่าขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ เบาะสวยนะครับเบาะหุ้มหนังตะเข็บแดงมาแล้วนะครับดูแลง่ายเลยนะครับ มาคุ้มนะพี่ใครดูไลฟ์สดนี้โคตรคุ้มเลยผมบอกเลยนะครับได้จอได้จอได้ประกันชั้นหนึ่งฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทยนะครับก่อนปล่อยรถทุกคันเดี๋ยวเราเข้าศูนย์บริการชั้นนำนะครับถ่ายน้ำเครื่องน้ำเกียร์เช็คความพร้อมให้หมดนะครับ นี่ มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะสเกิร์ตท้ายด้วยนะครับ สวยเลยอะพี่ สวยเลยได้เครื่องพันห้าด้วยนะครับได้เครื่องพันห้านะฮะ ผ่อนแค่ เจ็ดพันหกร้อย พี่ประกันชั้นหนึ่งได้ได้จอได้กล้องถอยหลังนะครับอาร์คเอิร์กรางน้ำเดิมหมดนะครับ คันนี้ได้ไม่ห้าหมื่นโลเองนะสวยมากๆรถผมเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับท่านใดที่มองหารถเก๋งรถกระบะรถตู้นะฮะมาเถอะพี่ได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดของทุกสถาบันการเงินและที่สำคัญนะ บอกเลย ว่าได้รถสวยกลับบ้านแน่นอน นี่ นี่นะครับสวยๆเลยนะฮะ ยาแนวเดิมนะครับเห็นกาวไหมเห็นกาวอ่าสวยๆนะครับนี่ อ่า มีเซ็นเซอร์ด้วยครับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สวยมาก นะครับ ลองชิดนะครับ ลองชิด ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับ ซื้อรถทั้งทีพี่ออกรถง่ายอยู่แล้ว เอ เค คา ครับแต่สิ่งที่สำคัญพี่ต้องได้รถที่ดีด้วยนะครับ ใครอยากดูรถอะไรบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับเดี๋ยวรีวิวด้วยตัวเองเลยนะครับ ถ้าพี่สนใจเดี๋ยวจัดโปรในหน้าไลฟ์เลยนะครับ มา วิ่ง ห้าหมื่น โลนะครับ ห้าหมื่นสี่พัน ได้รถเชียงใหม่มือเดียวนะครับตัวนี้เป็นตัว S นะครับเป็นตัว S นะครับเดี๋ยวแถมจอ Android พร้อมกล้องถอยหลังให้นะครับถ่ายหน้ามือทำไม
ดูแลตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่จ ถึงเรื่องพลอย คุณหมอทั้งเข้าใจและ
ลูกค้าตกใจหายหมดเลยโอม
ขออภัยครับขออภัยผมจะซูมเลขไมค์ครับ ดันเปลี่ยนหน้าผมซะงั้น น่าจะเป็นระบบใหม่ของ Facebook ครับ
สวยมากสวยมากนะครับ
อันนี้เปลี่ยนเป็นจอ Android ให้นะครับ
นี่เป็นจอ Android ให้นะครับ โอ้พี่ยิมผมซื้อสดผมไม่เอาประกันชั้นหนึ่งผมไม่เอาจอ Android พี่ลดราคามาพี่คุยกันผมเน้นจบอยู่แล้ว ขอมาเถอะพี่ให้ได้ให้หมดไม่มีกั๊กที่เนี่ยนะครับให้ได้ให้หมดไม่มีกั๊กนะฮะ นี่ มาเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกัน สวยมากนะครับสวยมาก หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ ไม่มีขยับเลยครับ อันนี้รุ่นพิเศษเหรอเขามีการเจิมเครื่องคือเครื่องจะไม่เสียใช่ไหมอันนี้ไม่มีความรู้จริงๆไม่มีความรู้
ผมยังไม่รู้เลย
ผมก็ไม่รู้เหรอ
ใช่
อ๋อ
ผมก็เคยเห็นนี่แหละครับ
ใช่ใช่
เจิมเครื่อง
นะครับแล้วแต่ความเชื่อนะของเจ้าเจ้าของคนเดิมนะครับนะนี่
เดี๋ยวสามารถพิมพ์ลบออกให้ได้ใช่ไหม
ลบออกได้ครับลบออกได้นะครับนี่สวยมาก สวยมากนะครับ แล้วก็พี่ดูสี สีแต้มครบนะไม่มีการรื้อถอนนะครับไม่มีการรื้อทำอะไรนะครับเรามั่นใจได้เลยว่าไม่มีการรื้อเครื่องมาโอเวอร์ฮอนหรือว่าอะไรนะครับเครื่องเดิมเลยนะครับแล้วหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะครับแม้ในจุดเดียวเลยนะครับกิบลงกิบล็อกไม่มีรอยงัดแงะนะครับรถสวยมากนะครับนะบาร์โค้ดมีนะครับสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบเส้นเส้นเดิมหมดนะครับ สวยมากผมบอกเลยพี่ผ่อนแค่ เจ็ดพันหกร้อย นะครับได้ปี สองพันสิบแปด นะครับได้ประกันชั้นหนึ่งได้จอ Android ออกรถแค่ซาวบาทนะครับ โอ้สุดสุดจริง แล้วก็สีขาวมีไหน
สีขาว
เห็นบอกว่าซักเบาะ มีไหนอะเดี๋ยวพาลูกค้าดู ไม่ได้อยู่แถวนี้ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้าใครท่านใดสนใจสีขาวนะครับเป็นโฉมนี้เลยโฉมปีสิบแปดนะครับเดี๋ยวผมให้ราคาเดียวกันเลยนะครับโฉมปีสิบแปดเลยโฉมหน้าเช้งแล้วนะครับให้ราคาเดียวกันผ่อนแค่ เจ็ดพันหกร้อย นะครับออกรถแค่ซาวบาทนะครับแล้วก็แถมประกันชั้นหนึ่งแถมจอให้นะครับ แล้วก็รถเก๋งผมมีเยอะนะนี่ วีออสก็มีหน้าใหม่นะครับผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับออกรถแค่ยี่สิบบาทได้ประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็มีสวิฟด้วยนะครับเดี๋ยวแถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้เลือกลายตามใจชอบเลยผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทออกรถแค่ยี่สิบบาทประกันชั้นหนึ่งได้ด้วยได้แม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะครับอันนี้รู้สึกว่า อันนี้ผ่อนแค่ห้าพันอ่ะ อันนี้ผ่อนแค่ห้าพันสองเก้าเก้าเองผ่อนแค่ห้าพันนะครับพี่ได้ยาริสแล้วอ่ะได้แม็กด้วยสองเก้าเก้านะครับอันนี้ผ่อนแค่สามพัน นี่มิลาดผ่อนแค่สามพันเป็นรถตี turn ผมนะเป็นรถตี turn ผมนะครับผ่อนแค่สามพันหรือยาริสผ่อนแค่หกพันนะครับหกพัน มาเถอะพี่เน้นจบทุกคันนะครับแล้วก็ เอฟ ซี เอฟ ซี ผ่อนแค่ เก้าพัน หมื่นเต็มเลยนะพี่ แถมให้สุดๆนะครับเข้ามาเถอะ เอฟ ซี ผมมีเยอะเลยนะครับผ่อน เก้าพัน แค่หมื่นนะครับออกรถแค่ยี่สิบบาทนะฮะ นี่ สวยมากสวยมากนะครับแคมรี่ติดจองเนาะ แคมรี่ติดจองซิตี้นี้ไปเชียงรายใช่ไหมครับอ่านี่ถึงกี่โมงพี่
เดี๋ยวต้องดูเวลาออกประมาณไม่เกินสามชั่วโมงวิ่งรถ
อ๋องั้นวันนี้ถึงเนาะ
ครับผม
โอเคนะครับลูกค้าเชียงรายตอนเย็นไปดูได้เลยนะครับหรือว่าพรุ่งนี้ก็เปิดนะครับนะมีรถให้เลือกตอนนี้เนี่ยสามสิบร่วมสี่สิบนะครับลองเข้าไปดูก่อนนะครับแต่ผมไม่ได้ขายสามสิบ สี่สิบนะผมขายสามร้อยกว่าคันพี่ดูหน้าเว็บไซต์ผมได้เลยผมบริการเซ็นถึงที่ส่งรถถึงมือการันตีรถทุกคันนะครับ เว็บไซต์ A Car Center พิมพ์ได้เลยครับหรือว่า search Google ก็ได้นะครับอุ้ยชน พรีเมียมเราก็มีนะมีเยอะเลยนะครับ นะผ่อนถูกๆนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้า เจ็ดที่นั่งผมเยอะมากนะพี่มีทุกรุ่นนะครับแล้วก็ปรับราคา ผมลดเป็นแสนเลยนะพี่เอาตรงเลยคือการสต็อกรถไว้เยอะครับคือถ้าถ้ารถมัน ผมปรับปรับปรับลงหมดให้มันเป็นราคาปัจจุบันหมดนะครับแต่ที่แน่ๆพี่ได้รถสวยแน่นอนนะครับแล้วรถผมเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับเช็คศูนย์ได้ทุกคัน นะเอเวอเรสต์เพิ่งปล่อยไปคันนึง ตัววันนี้ปล่อยไป หกพัน โลไปนะครับตัวเป็นตัวท็อปขับสองอันนี้ตัวท็อปขับสี่นะครับ รถสวยๆรอพี่อยู่ราคารถใหม่ล้านเก้ากว่านะครับอันนี้เหลือแค่ล้านหกกว่านะครับออกรถศูนย์บาทได้เลยเอ๊ะยี่สิบบาทยี่สิบบาทย้ำยี่สิบบาท อ่าแล้วก็ ยี่สิบบาทนะครับที่ผมพูดตลอดนะครับว่ายี่สิบบาทนะครับลูกค้าที่ออกรถกับเรานะครับเราจะนำเงินไปบริจาคนะครับแล้วกำหนดกำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่ยี่สิบสี่ ถ้าไม่ยี่สิบสี่ก็ยี่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวรอน้อง confirm ไปที่โรงเรียนแถวดอยสะเก็ดใกล้ใกล้ร้านนะครับนะขออนุญาตทำใกล้ๆพื้นที่ก่อนก่อนที่เราจะไปทำ ทำนอกนอกพื้นที่นะครับแต่เราจะเราจะทำทุกปีนะครับเราจะทำทุกปีอยู่แล้ว นี่ ผมมีเอเวอเรสต์เข้ามาใหม่คันหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดู ราคาถูกมาก ผมให้ล้านห้าหมื่น โคตรถูกพี่ โคตรถูกเอามีไหนอะ เอาไว้เดี๋ยวมาไลฟ์อยู่ด้านหน้าป่ะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าไปป่ะ ป่ะ เดี๋ยวนี้ไลฟ์ซิตี้ป่ะตอนเย็น
ได้ครับ
ซิตี้เยอะมากนะครับเครื่องพันโทโบสวยๆทั้งนั้นเลยพี่
ตัวสีเทาที่เข้ามาก็สวยครับ
ใช่ใช่สีเทาแลมโบก็สวยเจ็ดผ่อนแค่เจ็ดพันแปดพันเองนะครับได้ห้าประตูได้สี่ประตูนะครับห้าห้าประตูอยู่ประมาณอาจจะอยู่ประมาณแปดเก้าพันนะครับถ้าสี่ประตูก็เจ็ดแปดพันนะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับเข้ามาเยอะเลยนะครับ เข้ามาเยอะเลย รถเก๋งผมมีเยอะมากนะครับ รถเก๋งมีเยอะมากๆ นี่เอเวอเรสต์ หนึ่งล้านห้าหมื่น โคตรถูก หนึ่งล้านห้าหมื่นรถสวยมากนะครับรถสวยมากแต่ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับไม่ใช่ตัวท็อปนะครับนะ ล้านห้าหมื่นราคารถใหม่ตัวนี้รู้สึกว่าล้านสามกว่านะครับเกือบล้านสี่นะครับตอนนี้ขายแค่ล้านห้าหมื่นออกรถแค่สามบาทนะครับ นะ ผมตั้งหน้าร้านล้านแปดหมื่นนะแต่ให้เลยดูไลฟ์สดนี้ให้เลย นะครับ นะฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันวันนี้ไลฟ์สองเวลานะครับตอนเย็นผมอาจจะขยับมาสักสี่ช่วงสี่โมงนะพอห้าโมงมันเริ่มมืดแล้วนะครับมันเริ่มมืดแล้วนะครับสักสี่โมงนะครับช่วงนี้เข้ามาใหม่เยอะเลยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมอาจจะไลฟ์สองเวลาบ่อยขึ้นนะครับยังไงนึกถึงรถสวยนึกถึงคุณภาพขอให้นึกถึง เอ เค คาร์ เปิดทุกวันนะครับยินดีต้อนรับครับพี่สวัสดีครับ